นำทางชีวิตยังไงดีไม่มีหลงทางครับวันนี้ครับเทมจะเอาหลักการง่ายๆครับที่ทำให้พวกเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ทำให้เดินไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคงนะแล้วก็ไปสู่ทิศทางที่เราไม่มีทางหลงทางแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับผมเธมส์เจ้าของเพจ THINKต่างและนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับก็วันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมครับทุกคนนะก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับปี 2026 ปีม้านะทุกคนนะแล้วก็ผมหายไปสัก 2 อาทิตย์ได้มั้งนะประมาณ 2 อาทิตย์นะครับแล้วก็ ช่วงที่หายไปเนี่ยคือ ปิดโรงเรียนตัวเองไปแล้วนะ <laughs> หนีไปเที่ยวมานะครับทุกคนนะไปเที่ยวมาไปญี่ปุ่นมาประมาณ 10 วันนะครับแล้วก็กลับมาช่วงปลายปีต้นปีเนี่ยก็คือเริ่มวางแผนนู่นนี่นั่นเนาะจัดการอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับโอเควันนี้ก็เลยเป็นพอดแคสต์ตอนแรกแล้วกันนะครับของปี 2026 นะครับจริงๆช่วง ก่อนหน้านี้แล้วกันไม่นานนะครับผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับคุณพ่อครับแล้วก็ คือ เราไม่ได้คุยกันบ่อยขนาดนั้นทุกคนคุณพ่ออยู่คนละบ้านกับผมนะครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสนั่งคุยกันใช่ไหมซึ่ง คุณพ่อปกติเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบ แนะนำเนาะคุณพ่อจะชอบเอาประสบการณ์ชีวิตเนี่ยนะครับแล้วก็บทเรียนที่ตัวเองได้เจอไม่ว่าจะเป็นทั้งจากการทำงานเนาะแล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ยซึ่งคุณพ่อมีประสบการณ์ทำงานเนี่ยต้องบอกว่าโชคโชนมากนะครับทั้งบริษัททั้งใน บริษัทญี่ปุ่นนะบริษัทไทยบริษัท ข้ามชาติต่างประเทศนะครับทำงานอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับอะไรแบบนี้ก็เลยได้มีโอกาสนั่งคุยกันเรื่องประสบการณ์ทำงานต่างๆนะครับทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมชอบมากผมรู้สึกว่าพ่อก็แชร์ให้ฟังแหละแล้วก็อยากให้เหมือนเราเอาไปเป็นหลักการในการที่ใช้ในชีวิตเนาะเพื่อให้เรามั่นใจว่าเวลาเราทำอะไรต่างๆในแต่ละปีนะซึ่งผมเชื่อว่าปกติทุกต้นปีอ่ะทุกคนมันจะมานั่งเฮ้ยปีนี้ทำอะไรดีวะปีนี้อยากจะไปไหนนะปีนี้ต้องมี OKR ยังไงใช่ไหมมีเป้าหมายยังไงอะไรแบบเนี้ยนะครับคือหลักการที่พอนั่งคุยกันไปนั่งฟังพ่อเล่าไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเอามาใช้กับเรื่องการวางแผนชีวิตพวกนั้นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ว่าปีไหนอ่ะมันเอาสิ่งนี้มาใช้ได้ทุกปีเลยอ่ะนะครับก็ย้อนกลับไปที่เรื่องที่ประสบการณ์ทำงานของคุณพ่อผมแล้วกันนะครับก็คือคุณพ่อผมเนี่ยเคยทำงานอยู่ในหอบังคับการบินครับทุกคนก็ นึกถึงแบบคนที่คอยดู traffic อ่ะนะเวลาเครื่องบินขึ้นลงนะครับอันนี้ปล่อยเครื่องอันนี้เตรียมพร้อมเครื่องเตรียม landing อะไรนะเวลาเราขึ้นเครื่องบินใช่ไหมนะมันก็จะต้องมีการ คุยกันระหว่าง pilot นักบินนะครับกับทางหอบังคับการบินเพื่อดูว่าโอเคเครื่องบินพร้อมที่จะลงจอดแล้วหรือแบบใครเคยขึ้นเครื่องขาไปนะอย่างตอนผมไปญี่ปุ่นเนี่ยขาไปก็ delay เพราะว่า การจราจรบนท้องฟ้าหนาแน่นนะครับทำให้เครื่องเนี่ยไม่สามารถขึ้นได้ก็ต้องรอปล่อยคิวปล่อย traffic นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของ Air Traffic Control หรือว่า ATC นะครับดูแลเรื่องการจราจรทางอากาศนะครับคุณพ่อผมก็เคยทำงานในส่วนของดูแลเรื่องตรงนั้นในหอบังคับการบินนะครับทีนี้ พ่อบอกว่าตอนที่ทำงานเนี่ยครับจริงๆแล้วเวลาคนทำเรื่อง Air Traffic Control เนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ 4 ข้อที่ต้องยึดนะเอามาใช้ในการปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับข้อแรกคือ plan ahead นะจะทำอะไรต้องวางแผนล่วงหน้าเสมอนะครับนี่คือข้อที่1นะข้อที่2ครับ keep alert นะ alert ก็คือตื่นตัวเนาะต้องพยายามตื่นตัวอยู่เสมอสังเกตความผิดปกติต่างๆนะครับข้อที่3ครับ look around นะคือมองไปรอบๆนะมองให้รอบด้านให้เห็นปัจจัยนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับไม่ใช่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาไม่มองดูอะไรนะครับข้อที่4นะครับ clear and concise นะ clear and concise เนี่ยหมายถึงการสื่อสารเนาะต้อง clear ต้องชัดเจนแล้วก็ concise คือกระชับนะครับต้องกระชับนะไม่ใช่ยืดยาวเป็นน้ำพูดอะไรไม่รู้นะแล้วมันทำให้การ communicate มันไม่เข้าใจอะดูแล้วมันยากที่จะพูดคุยนะครับนี่คือ 4 หลักการนะที่ใช้ในการปฏิบัติในเรื่องของ Air Traffic Control อย่างจริงจังนะครับซึ่งพอเรานั่งคุยไปอย่างเงี้ยพ่อบอกว่าจริงๆแล้วไอ้หลักการเนี้ยมันถ้าเราดูดีๆเนาะมันไม่ได้ใช้แค่การควบคุมเนาะ navigate นะครับทิศทางการจราจรทางอากาศหรอกนะแต่ว่ามันเป็นหลักการที่เราสามารถเอามาใช้ในการบริหารทิศทางเนาะดู traffic ดูการ control การ ทิศทางต่างๆของชีวิตของพวกเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับถามว่ายังไงหรอก็ตรงๆเลยเนาะ plan ahead ใช่ไหมก็คือคุณต้องวางแผนชีวิตไงครับคุณต้องคิดไปข้างหน้านะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงการคิดไปข้างหน้าเนี่ยนะมันจะมีคำคำหนึ่งซึ่งคุณพ่อผมบอกว่าชอบมากเลยคือ begin with the end in mind นะคือคิดจากจุดจบนะครับคิดจากจุดเป้าหมายที่เราต้องการจะเป็นเนาะคือหลักการนี้จริงๆมันเป็นหลักการของ Seven Habits นะครับของใครเคยอ่านหนังสือเนาะคือ เขียนโดยคุณสตีเวน คอฟวีนะครับก็เป็นหนังสือ อมตะเลยอะนะแล้วก็หลักสูตร Seven Habits เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ผู้นำแล้วกันทุกคนที่เป็นคนที่ เก่งๆอย่างเงี้ยหรือว่ามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเขาจะมี พฤติกรรมพวกนี้นะ7อย่างเนี่ยอยู่กับตัวนะครับซึ่งเนี่ยเป็นหลักการข้อหนึ่งใน Seven Habits นะครับก็คือ begin with the end in mind ให้เริ่มการคิดจากจุดจบนะครับแล้วค่อยย้อนกลับมาว่าแต่ละเส้นทางที่คุณเดินไปเนี่ยคุณจะต้องเดินไปท่าประมาณไหนบ้างแล้วจริงๆถ้าอิงจากการ begin with the end in mind เนี่ยอันนี้คือคิดเหมือนคิดเชิงกลยุทธ์เลยนะ คือนักกลยุทธ์เนี่ยก็ต้องเริ่มจากว่าฉันจะไปไหนใช่ไหมฉันมี Vision มีภาพที่ฉันอยากจะเห็นในชีวิตฉันยังไงอะไรแบบนี้เราค่อยย้อนกลับมาว่าโอเคถ้าฉันจะเดินไปที่จุดนั้นน่ะอะไรคือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้บ้างเนาะ how ต้องทำยังไงและทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยนี่คือหลักการคิดเชิงกลยุทธ์นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องเริ่มจากเป้าหมายที่เราต้องการจะไปนะครับนี่คือข้อแรกเนาะ plan ahead ข้อ2นะครับ keep alert ใช่ไหม ตื่นตัวเนาะระมัดระวังอยู่เสมอนะครับเหมือนกันเนาะคำว่าตื่นตัวระมัดระวังอยู่เสมอเนี่ยมันคือระมัดระวังอะไรล่ะคือเรื่องนี้มันใช้ได้ทุกอย่างในชีวิตเลยถ้าคุณทำธุรกิจคุณก็ต้องมาคอยระมัดระวังเรื่องของสถานการณ์ที่มันดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตนะครับในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นในธุรกิจของคุณใช่ไหมดูเรื่อง cash flow ดูเรื่องemployee satisfaction ดูเรื่อง stock ดูอะไรเงี้ยนะคือทุกอย่างมันก็จะมีสิ่งที่เราต้องระมัดระวังที่เป็น critical point ในแต่ละเรื่องที่เราดูแลถ้าธุรกิจก็เป็นเรื่องนั้นหรือถ้าอย่างเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยพฤติกรรมอะไรนะป้องกันอะไรคือสิ่งที่เราต้อง ดูว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันไม่ควรทำหรือว่าพฤติกรรมที่มันดูแล้วแปลกประหลาดดูแล้วมันเฮ้ยน่าจะมีความน่าสงสัยเพราะพูดง่ายๆว่าอะไรคือสิ่งที่มันไม่ดีนะเราก็ไม่ต้องทำนะครับหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมอะไรที่ทำแล้วมันก่อให้เกิดความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเรื่องของชีวิตต่อเรื่องของที่มันกระทบเรื่องใหญ่ๆในชีวิตของเราเนี่ยนะก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับซึ่งถ้าเรามี mindset ของการที่เป็นคน keep alert เนี่ยคอยตื่นตัวระแวดระวังภัยต่างๆที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่เสมอเนี่ยนะครับเราก็จะมีพฤติกรรมในชีวิตของเราเนี่ยที่เป็นคนที่มองการล่วงหน้านะป้องกันปัญหาที่เป็น worst case scenario ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นพฤติกรรมง่ายๆเลยนะในชีวิตเนี่ยที่พ่อบอกว่า <coughs> มันมีเรื่องนึงที่เราควรจะต้องนึกก็คือสมมุติเวลาเราเข้าไปนั่งในห้องประชุมนะครับหรือไปนั่งในสถานที่ใดก็แล้วแต่เนี่ยที่เราอาจจะแบบไม่คุ้นเคยที่ใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ทุกคนพยายามอย่านั่งหันหลังให้ประตูนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะ react ได้ช้าไม่ทันการนะครับเราออกประตูได้ไม่ทันหรือว่าสมมติมีใครดันเข้ามาทางประตูอะไรแบบนี้แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะดูได้ไม่ทันการหรือว่าจัดการได้ไม่ทันการมองไม่เห็นภาพนะครับนี่คืออาจจะยกตัวอย่างพฤติกรรมเล็กๆแล้วกันในชีวิตที่พูดถึงของ keep alert นะครับถัดมาครับข้อ3ครับ look around นะคือต้องมองรอบๆเนาะมองให้รอบด้านนะก็จริงๆถ้าเราเอาข้อนี้ดีๆมันเหมือนนักกลยุทธ์เลยนะมันคือการที่คุณต้องรู้เขารู้เราอะถูกไหมรบ100ครั้งชนะ100ครั้งนี่นะฮะคำคมของซุนวูก็มาใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนคือมองให้รอบด้านเนี่ยรอบด้านที่เราเห็นคืออะไรก็ สิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ คือมองไปรอบๆตัวเราแหละว่าโอเค สภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะ การแข่งขันที่เราเจอนะครับ ก็ถ้าเป็นนักกลยุทธ์ก็จะมีหลักการของมันนะเนาะ พวก PESTEL พวกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้น แต่โอเค ถ้ากลับมาที่เรื่องของชีวิตของเราเนี่ย เอาง่ายๆ คือคุณมองเรื่องสถานการณ์ภายนอกที่มันกระทบกับตัวคุณ สถานการณ์การทำงาน สถานการณ์เชิง sector ที่คุณทำงานอยู่ สถานการณ์ของ อะไรล่ะ ไม่ว่าคุณไปเจอเรื่องอะไรอะพยายามมองให้มันรอบด้านมากขึ้นนะครับ อย่าเชื่อเนาะอย่าเชื่อโดยไม่ตั้งคำถามนะพวก critical thinking เนี่ยการคิดที่ชัดเจนนะชัดเจนเคลียร์มองเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่และไม่ใช่เนี่ยนะครับ critical thinking เนี่ยจำเป็นมากยิ่งโดยเฉพาะในยุคที่มันเป็นยุคของ AI เนาะ generative AI เนี่ยเราจะเห็น ข่าวเห็นคอนเทนต์เห็นคลิปวิดีโอต่างๆที่ถูก generate โดย Gen AI เนี่ยออกมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมี critical thinking ที่ดีนะครับ เพื่อที่จะ judgment ให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะเชื่อ อะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรเชื่อ อะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกนะ ยกตัวอย่าง mindset ง่ายๆเลยครับทุกคน ไม่มีของฟรีในโลก นึกออกไหมคือ ผมเคยจริงๆเวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับเรามักจะเคยเจอแบบคนชอบเดินเอาตุ๊กตาเล็กๆอะพวงกุญแจนู่นนี่นั่นมาแจกอะไรเงี้ยให้ฟรีครับให้ฟรีครับอะไรเงี้ยนะครับซึ่งพอคุณลุงคุณป้าที่เขาอาจจะไม่เคย เจอสถานการณ์แบบนี้หรือว่าเขาคิดว่าเอ้ยให้ฟรีจริงอย่างเงี้ยเขาก็จะไปรับมานะครับแล้วพอรับปุ๊บเป็นไงฮะขอข้อมูลนู่นนี่นั่นก็มันเหมือนการเทรดอะคุณได้พวงกุญแจไปก็ต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อไปทำกิจกรรมนู่นนี่นะอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นไม่มีของฟรีในโลกครับทุกคนนึกออกไหมนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งโอเคมันอาจจะฟรีจริงก็ได้นะโปรโมชั่นเปิดร้านแจกฟรีนู่นนี่นั่นแต่ว่าคุณก็ต้องไม่ลืมว่าเวลาคุณไปเข้าแถวฟรีเพื่อรับของโปรโมชั่นเปิดร้านพวกนี้สิ่งที่คุณเสียไปคืออะไรครับเวลาในการต่อคิวต่อแถวที่มหาศาลทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการจะเอามาฟรีเนี่ยมันกลับเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำคือเราไปต่อแถวเพื่ออะไรยังไม่รู้เลยรู้แค่ว่ามันฟรีอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยของฟรีในโลกไม่มีนะทุกคนโอเคไหมนะครับหรือแม้กระทั่งอะไรที่มันดีเกินจริงนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณเอาเงินมาฝากกับฉันเดี๋ยวฉันให้ดอกเบี้ยเดือนละ 10% อะไรแบบนี้คือเฮ้ยมันมีเหรอมันมีจริงๆเหรอบนโลกนี้อย่างนี้นะครับคืออะไรที่มันดีเกินไปดีเกินจริงเนี่ยขอให้เราแวดระวังมองให้เห็นให้ลึกเข้าไว้นะครับมองให้รอบเอาไว้อย่ามองอะไรแค่สั้นๆเล็กๆแล้วก็ เชื่อง่ายๆนะครับนี่คือการมองให้รอบด้านนะแล้วก็สุดท้ายข้อ4ครับ clear and concise นะครับคือในเรื่องของการจราจรทางอากาศจริงๆเป็นเรื่องของการสื่อสารใช่ไหมแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยคือ clear and concise เนี่ยมันคือ เมื่อเราทำ3ข้อแรกเนาะวางแผนชีวิตแล้วนะครับ keep alert และดูว่าอะไรคือ worst case scenario คือจุดที่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีปัญหานะคอยระแวดระวังเอาไว้แล้วนะครับคอย look around มองรอบด้านเนาะปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในตัวเราเองเป็นยังไง ทิศทางโลกข้างนอกเป็นยังไงเมื่อเรามองรอบด้านแล้วข้อที่4นะครับเราจะสามารถคิดและตัดสินใจได้อย่างเคลียร์และลงมือทำได้อย่าง concise มากขึ้นนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเมื่อคุณเห็นทั้งหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มคิดได้แล้วว่าทิศทางที่คุณต้องการจะเดินไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของคุณนะความคิดของคุณสิ่งที่คุณคิดลงมือทำเนี่ยมันจะเคลียร์มากๆเลยมันจะชัดเจนมากนะครับแล้วก็มันจะลงมือทำได้ทันทีนะอย่างกระชับนะคุณจะเริ่มต้นได้เลยเพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณเริ่มเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะนะมันนำไปสู่ทิศทางที่คุณต้องการจะไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ4หลักการทุกคนถ้าเราเอามาใช้ในชีวิตของเราได้นะครับในทุกๆปีหรือแม้กระทั่งในทุกๆวันเนี่ยนะครับมั่นใจได้เลยว่ายังไงก็ไม่หลงทางแน่นอนนะที่สำคัญคือถ้าเรา มี goal ที่ชัดเจนมีแผนที่เราเป็นเป้ามองไว้ล่วงหน้าแล้วกันเนาะคือมันอาจจะไม่ต้องเป๊ะๆอ่ะทุกคนนะอย่าเข้าใจผิดว่ามันต้องเป๊ะขนาดนั้นแผนมันเปลี่ยนได้นะครับเป้ามันเปลี่ยนได้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเป้าหมายมันเป็นตัวที่ทำให้เหมือนเป็น guideline อ่ะให้เราลงมือทำเป็นเหมือนเส้นทางนะขีดทิศทางเอาไว้แต่ในทิศทางนั้นคุณจะแวะไปเที่ยวไหนบ้างคุณจะขับเร็วบ้างขับช้าบ้างแวะกินข้าวแวะเติมน้ำมันบ้างเหมือนขับรถไปตามทางอ่ะนะครับถ้าคุณ ชิลบ้างเหนื่อยบ้างเร่งบ้างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะไม่ว่าคุณจะดีไม่ดีแย่ยังไงเร็วช้ายังไงเนี่ยทิศทางที่คุณไปอ่ะมันไม่ผิดแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ4หลักการครับทุกคนที่ทำว่าเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้เลยซึ่งอ้างอิงมาจากหลักการของ Air Traffic Control เนาะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ4ข้อข้อ1คือ plan ahead นะครับข้อที่2คือ keep alert ข้อที่3คือ look around นะครับและข้อที่4คือ clear and concise นั่นเองนะครับก็วันนี้เราจะเริ่ม podcast แรกด้วยแนวคิดง่ายๆแบบนี้แล้วกันเนาะจะได้เอาไปย่อยง่ายๆแล้วก็เอาไปลงมือทำกันได้ในทุกๆวันนะครับก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในช่วงเริ่มต้นปีนะครับก็สุดท้ายเนาะถ้าชอบนะครับในสิ่งที่เทมเอามาเล่าให้ฟังหน่อยเนาะบทเรียนจากคุณพ่อวันนี้นะครับก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมนะครับฝากหนังสือของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับเพราะชีวิตจะง่ายขึ้นในฐานะจุดเด่นของ introvert ได้ทุกทางนะครับหาที่ร้านซื้อชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็ ใบ้นะหนังสือเล่มใหม่เทมใกล้จะออกแล้วจริงๆเขียนเสร็จไปสักพักแล้วนะครับแต่ว่า น่าจะไปออกช่วงงานหนังสือช่วงต้นปีเนาะก็มีนาแหละแต่เดี๋ยวกุมภาน่าจะมีอะไรเริ่มมาเล่าให้ฟังเลยนะครับก็ยังไงก็รอติดตามกันดูนะครับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับทุกคนเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมของทุกคนครับ